สบายดี มื้อนี้ ChefBeiw สิพามาเฮ็ดไข่ออมเล็ตเนาะ ออมเล็ตม้วนแล้วก็ออมเล็ตข้นแบบข้นเนาะพี่น้องเนาะ เขาสิเลือกไข่ไก่ 3 ฟองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดนำกันเลย ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยเด้อ ไป มา เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบนำกันเลยเนาะ สิมีเนยเนาะ 2 ถ้วย ไว้ใส่ไข่แล้วก็ใส่หม้อเนาะ พริกไทย เกลือ ไข่ 3 ลูกเนาะ พริกสามสี หอมใหญ่ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดนำกันเลย เริ่มจากซอยพริกสามสีเลยเนาะ ไปเลย พริกเขียว ไปเลย พริกเหลือง หอมใหญ่ เสร็จเรียบร้อยเนาะ ใส่ถ้วยไว้บัดนี้ พริกสามสีเฮาซอยเรียบร้อยเนาะ ต่อไปแม่นปรุงไข่นำกันเลยบัดนี้ มา เดี๋ยวเรามาปรุงไข่นำกันเลยเนาะ เนยใส่ลงไปเลย ตามด้วยเกลือใส่ลงไป เหมือนเดิมนิดนึง พริกไทยเนาะ ตีให้เข้ากันเลย เสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราไปแต่งจานนำกัน แล้วก็ไปคั่วไข่นำกันเลยเนาะ เสร็จเรียบร้อยเนาะ ผักแต่งจานเฮา มีบักเลน หอมใหญ่ ซอยเป็นบ่วง สามบ่วงเนาะ แครอท ผักซูเนาะ สลัด มา เดี๋ยวเราไปเฮ็ดไข่นำกันเลยบัดนี้ มา เฮ็ดนำกันเลยเนาะ เปิดไฟเลย ใส่เนยลงไป ตามด้วยพริกสามสีลงไปเลย ตามด้วยไข่ที่เราตีไว้ลงไปเลย ซอยพริกไปเลย เสร็จเรียบร้อยเนาะพร้อมเสิร์ฟใส่จานเลย จานเลย ว้าว สุดยอด กลิ่นหอมซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย เลยไปเลยพร้อมเสิร์ฟ
แย่มากจริงเงินหา3 ปีกัน มีโทรหาเลย
ไปเลยไปเลย
บ้าเรามาเดี๋ยวเรากินเนาะ
ทิมเลยทิมเลย
ผมเนาะ
โอ้โหสมก็บวงเบิ้ลแหละพี่น้องเอ้ย ล้างมาให้เนี่ย ไปขายก่อนเดี๋ยวหมอมาล้าง
เวลาเป็นชั่วโมงละ
ล้างสมก็บวงอะไร
ครอบครัว
<laughs> ยกมือใส่กล้องกันที่เห็นว่ากันเลย ยังบวง เดี๋ยวเรามาเห็ดไข่ขนต่อเนาะสองเมนูเลยพี่น้องมาเห็ดกันเลยเครื่องเราพร้อมปรุงเหมือนเดิมมื้อนี้ มาเริ่มเลย ใส่เนยลงไปเหมือนเดิม ตามด้วยพริกสามสี ตามด้วยไข่ลงไปมาตามกันเลย มาว่างไว้บนเตาสิ ไปไว้
เบนใส่
ไว้ที่หมอมันหอนที่สุดเนี่ยนะ
เบน
เสร็จเรียบร้อยไปเลย ใส่จานเลย โอ้สุดยอดสวยงาม พร้อมเสิร์ฟไข่ตู้ โอ้ย มาเดี๋ยวเรามาซอยสินเสือต่อเนาะ ไปเลย ถุงหนึ่ง600นะพี่น้องเนาะ เฮ็ดผัดกะเพราเสือ สู้บ่มีบ่ เสร็จเรียบร้อยเนาะ ใส่ถุงเลยพี่น้อง ตัวถุงตัวจานใส่ลงไปเลย ใส่ก่อนเป็นถุงถุงละจาน จะได้นำแก๊สเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
นี่ นะคะ เอาโทรศัพท์เอาอยู่หั่น ไปกินข้าวแล้วเอาโทรศัพท์ จำเที่ยวมาให้มาหน้า
มอดนะเพลงนี่วะ โอ้ย เปิดดูซะ บ้า
ไอ้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันจะคือเลขเจ็ด
ตัวร้ายเว้ย คือตัวร้ายเขา
ตลาดเขา เสร็จเรียบร้อยเนาะ เสือเฮา จานละถุง ถุงละจานเนาะ ผัดกะเพราเสือ